หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ตรงนี้เลยร้าน P-Play Shop โปรสุดคุ้มคุกกี้รัน โปรโคตรถูกเกนชิน โปรดีดีอาคาน่าตักติก และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมถูกบริการดีเป็นกันเอง ต้องร้าน P-Play Shop ฮะโอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้ำแม่ดำตรงกลหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งในเกม Suspect เนาะเกมสไตล์คล้าย among us นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าเกมนี้มันจะแตกต่างตรงที่ว่าเปลี่ยนจากคนอวกาศเป็นสัตว์นะครับ ทีนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าเล่นกับเพื่อนยังไงนะครับผมก็จะมาสอนวิธีเล่นกับเพื่อนไปในตัวด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่สร้างห้องนะครับให้มาตรงนี้นะ กดที่Play with Friend นะครับแล้วก็ Create Match นะครับ ทีนี้ก็เลือกเซิร์ฟที่เราต้องการนะครับผมแนะนำเป็น Asia Pacific เนาะ ในส่วนนี้ถ้าเราไม่ใช้ไมค์ในเกมก็ skip ไปนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้ invite เพื่อนเข้ามานะครับ ถ้าเป็นใน Among Us เนี่ยคือเราจะสามารถเปิดปิด นะครับเปิดปิดหมายถึงว่าขาจองเข้ามาได้นะครับ แต่ในส่วนเกมนี้เท่าที่ผมรู้ตอนนี้คือต้องใช้โค้ดเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำการบอกโค้ดเนี่ยให้กับเพื่อนนะครับ ก็คือเพื่อนน่ะ จะต้องกดตรง Play with Friend เมื่อกี้ครับ แล้วมันจะมีให้ใส่โค้ดนะครับ ก็คือใส่โค้ดนี้ไปนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคือ น้องๆนะครับที่เป็น FC ในช่องก็ได้ทำการใส่โค้ดแล้วก็ add เพื่อนกันตรงนี้แล้วเนาะ ก็คือเพื่อนเนี่ยเข้ามาในนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการ add เพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือทุกคนที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยคือเข้ามาในเกมเลยนะฮะ กดจอนมาทางด้านซ้ายได้เลยนะ ตรงชื่อเพื่อนนะครับ ไม่ต้องใช้โค้ดแล้วนะ สำหรับคนที่ มีเพื่อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะทำการ add เพื่อน อันนี้ผมจะทำการ add เพื่อนเพื่อนผมนะชื่อ J e p e l e r นะเนี่ยผมก็ send friend ไปนะครับ ทีเนี้ยก็สามารถไปรับเพื่อนข้างนอกได้ ทีเนี้ยเวลาใครเล่นในนี้ครับ เราสามารถ จอนนะครับ ตอนเข้าเกมได้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งใส่โค้ดอย่างนี้แล้วใครที่เป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ขั้นแรกคือ เพื่อนน่ะ จะต้องรู้โค้ดก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วเราก็ทำการกด add พงไอ้เพื่อนไป ครั้งต่อไปเขาสามารถเข้ามาได้เลยนะ ถ้าเราสร้างห้องนะครับ แค่นี้นะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มตาแรกกันเลยครับ ตอนนี้ก็เล่นกับเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้ใครชื่ออะไรบ้างครับ ค่อนข้างเล็กยากแต่ผมจะได้เป็นพวกกระต่ายเสืออะไรเงี้ยกันนะครับ อ่ะไป นี่เราได้เป็น ผู้รอดชีวิตครับ ไม่ใช่ฆาตกร โอเค ในส่วนนี้ผมพยายามจะเกาะกลุ่มก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบโฟกัสผมนะ เดี๋ยวผมทำ quest ก่อน มีจุดไม้ขีด อันนี้คล้ายๆกับรูดการ์ดนะครับ คล้ายๆรูดการ์ดนะ ต้องพอดีอ่ะ มีหนูมีเสือ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวเลย ค่อนข้างเสี่ยง อันนี้หาสมุดแฮมเบอร์เกอร์นี่ ผมว่า quest นี้ค่อนข้างสนุกดีนะครับสำหรับเกม Suspect นะ มีคนปิดไฟว่ะ อันนี้ก็เป็นวางอุปกรณ์นะครับ รีบวางดีกว่า ก่อนที่มีคนโฟกัสผมนะ โอเค วางตามช่องนะฮะ แล้วก็น่าจะต้องปิดปะ เอ๊ะเอาไม่ตรง โอเค ไม่มีใคร ทำก่อนแล้วกัน อันนี้หาวัตถุดิบใช่ไหม โอเคไม่ยากไม่ยาก อุ้ยตกใจเจอลิง เกาะกลุ่มมาก่อนฮะตอนนี้ อันตรายไปอย่างยิ่งนะ ใครปิดไฟมาปึ๊บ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  โอเค อยู่กี่คนเนี่ยอยู่4นะครับ มีกระต่ายซ่อมเครื่องมืออยู่ ขอดูกล้องหน่อยสิ มีหนูยืนเฉยๆนะครับ มีคนตาย
ฮัลโหลครับ
เจอที่ไหนครับ
เจอตรงไหนอ่ะ
เหรอครับเหรอ
เจอตรงที่ตัดไม้ครับ ด้านบนตรงสวนครับ
ครับ
หล่อนมีพิรุธแล้วนะ
บนสุดครับ
เออ
เปล่าครับ คือ
ผมขึ้นไปด้านบนผมเห็นเพนกวินอ่ะ
ตรงนั้นมันมีท่ออยู่ใกล้ๆ ตรงนั้นมีท่ออยู่ใกล้ๆ ผมอยากจะถามว่ามีใครอยู่ด้วยกันไหมครับ
พี่ส่องกล้องอยู่ครับเห็น หนูเนี่ยยืนเฉยๆอันนี้หนูไม่ใช่แน่แล้วหนูยืนเฉยๆรู้แค่นี้
แต่ผมไม่รู้นะครับว่าตาย
ผมเสือใช่ไหม
ยัง
มานานยัง
อยู่
ผมเดินมาทำ quest ตัดไม้แล้วแบบมาเจออยู่ตรง quest ผมก็ตกใจครับ
ผมเสือผมขึ้นไปห้องไอ้นี่ขึ้นไปตรงที่มันได้ส่องกล้องอ่ะ
ห้องไอเนี่ยห้องไหน ห้องไหนเราอะ
ขึ้นไปตรงที่มันให้นี่ไง
บอกดีๆนะ
ส่องไอ้ที่อะไรอะที่ตัดหญ้าแล้วผมเห็นเพนกวินซุ่มๆแล้วก็เดินไปไหนไม่รู้อะ
สงสัยเต็มหัวเลย
เนี่ย
ผมพยายามจะหาเพื่อนนะแต่ คือตอนนี้ยังไม่คุ้นฉากครับผมห่างกระต่ายไว้ดีกว่าผมสงสัย เรายังไม่คุ้นฉากนะ หนูนี่ก็สงสัยเหมือนกันอ่ะ โอเค เห็นแต่กระต่ายเห็นอยู่4คนนี้ อ๋อนี่เห็นเพนกวินแล้ว โอเค คือตอนนี้ผมรอเพื่อนที่จะเดินไปทิศทางเดียวผมนะไปทำ quest นะครับคือตอนนี้ผมรอจับผิดอยู่นะผมยังไม่อยากรีบตายว่างั้นเถอะ หนูกดทำไมอ่ะ
ว่าไงครับ
โอ้ยมอไซค์
ผมเป็น
พี่ผมเห็นผมเช็คดูแล้วสิงโตมันตายพี่ในสมุดอ่ะ ใครอยู่ใกล้สิงโตเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ครับ คือผมเห็นมันตายก่อนไฟดับครับ ผมกำลังจะสั่นกระดิ่ง แต่ว่าไฟมันดับก่อนครับ
ที่พูดนี่ใครครับ
ใครเรียกแทนตัวเองหน่อย
เพนกวินครับ
อ๋อเพนกวินผมเห็นอยู่หนูผมเห็นอยู่คุณอยู่กับผมนี่หนูกับเพนกวินอ่ะ
ผม
คือห้องกลางตอนที่ผมเห็นสิงโตตายอ่ะ
ผม
มีคนอยู่เยอะมาก ผมจำได้ว่ามีหนูกับไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่แน่ๆ ผมว่าสองคนนี้ไม่ใช่แน่ๆครับ
ไดโนเสาร์
แล้วก็นกม่วง
เมื่อกี้เนี่ย
ผมไปปิดไฟรอบแรก
ใครฮะ
แล้วผมก็มั่นใจว่านกม่วงเป็นคนดีเหมือนกันครับ
ตาย ไปปิดไฟรอบแรกมา
ใช่ใช่ผมเห็นผมเสือนะอยู่ตรงไอ้นี่อย่างเดียวเลยตรงข้างบนอ่ะ
ตอนเนี้ย
ผมเห็นนกบวกทำ quest ไอ้นี่อยู่ตัดไม้อ่ะ
ตอนเนี้ยจระเข้พูดนะ
ผมเดิน
จระเข้
ผมเดินสวนกับเสือ
โอเคขอจระเข้พูดหน่อยจระเข้ก็จะเดินอยู่กับหนูนะครับแล้วก็ มี อะไรวะกระต่ายไปขาวๆเนี่ยกระต่ายปะ เห็นกระต่ายไปเปิดไฟอยู่จะเห็นอยู่ประมาณ 4 คนน่ะ
ครับกระต่าย ตรงห้องกลางใช่ไหมครับตรงห้องกลาง
เอาที่ไม่เห็นแล้วกันที่ไม่เห็นจะมี นกไอเจนี่เรียกอะไรวะนกอะไรเนี่ย เจมนกอะไรวะ
นกม่วงนกม่วง
นกแก้วก็ได้
นกม่วง
ม่วง
นกแก้วหรือนกฮูกครับ
นกม่วงนกม่วง
จะไม่เห็นนกม่วงกับ
เสือ
เสือ ที่ไม่เห็น 2คนนี้นะ
ใช่ผมจำเฟซอยู่ด้านบนอย่างเดียวเลย
แต่ผมเห็นนกม่วงครั้งสุดท้ายในกล้องซึ่งเขาทำ quest อยู่ผมว่าเขาเป็นคนดีแน่ๆครับ ที่แน่ๆผมบอกเลยนะครับหนูจระเข้แล้วก็นกม่วงคนดีแน่นอนครับ
สงสัยใครนะ
เดี๋ยว
ถามก่อนว่า
จิ้งจอกกับใคร
ผมสงสัยจิ้งจอกพี่จิ้งจอกเลยเขามาทีหลังเพื่อนพี่
ผมยืนยันนกม่วงให้เลยคนดี
ล่ะ
งั้นโหวตจิ้งจอกไหมครับ
จิ้งจอกพี่จิ้งจอก
จิ้งจอกเป็นอะไรแก้ตัวบ้างแล้ว
ตอนเริ่ม ตอนเริ่มเกม TikTok ก็อยู่ไอ้นี่นะด้านบนสุดเลยนะ
มีครับ
นึกอะไร
ก็อยู่ด้านบนครับก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่แถวนั้นตลอด โอ้โหด้วย
เขาพูดกำกวมนะเราเนี่ย
อ้าวปลิว
ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
กำกวมกำกวม ผมรอจังหวะเพื่อนๆตามผมไปอยู่เนี่ยด้านบนฮะเนี่ย quest ผมอยู่ด้านซ้ายบนกับขวาบน3อันเลย เกาะกลุ่มไว้ก่อนเป็นเรื่องดีครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าใช่แน่เลย เฮ้ยนี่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  เกาะกลุ่มก่อน
อ่ะไหนเล่าสิ
ฮัลโหลครับ ผมกดเพราะว่ากลัวฆาตกรมันจะได้ฆ่าอีกรอบครับ
อ่ะฮะ
ผมมีคำถามสิงโตเสือคุณดูกล้องอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่ากระต่ายอยู่แถวไหน
ไม่เห็นเลยกระต่ายหน้าตาตอนแรกๆเลยไม่เข้ากล้องสักรอบ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ฆาตกร
ผมถามอีกรอบนึงว่ากระต่ายมันเข้ากล้องจริงหรือไม่
ตอนที่ผมเห็นกระต่ายตายนี่คือ
เหลือคนเดียวป่ะตอนเนี้ย
น่าจะเหลือคนเดียว
น่าจะนะครับ ไม่รู้ครับอันเมื่อกี้ไม่ได้บอก
สิ่งแรกที่ผมสงสัยนะครับคือผมสงสัยเสือที่ไม่เห็นเลยในแผ่นนะ1คนนะฮะ ส่วนเพนกวินเนี่ยผมถามหน่อยว่าตามผมมาทำไมข้างบน
อ๋อผมทำ quest เสร็จแล้วครับผมจะเป็นองครักษ์ให้พี่เองครับ
อ๋อมีเหตุผลนะถ้าในแง่ดีนะ
ผมสงสัยไม่หนูก็นกฟ้าหมายถึงแพนกวินสงสัยไม่หนูก็นกฟ้าครับ
ผมสงสัย
หืม
ขอสงสัยไว้
หนูอ่ะเพราะหนู
กล้ามาสงสัยฉัน
ก่อนครับ
สงสัยหนูอ่ะเพราะหนู
หนู
แต่
อยู่ที่
นี่อยู่กับ จระเข้ตลอดนะ
ที่ผมส่องกล้องอ่ะ
เสือน่ะน่าสงสัยไม่เสือก็หนูอะเห็นแวบไปแวบมา
ผมสงสัยเสือเอาส่วนตัวผมเองนะไม่รู้แหละ
ว่าผมก็ได้แต่ผมมั่นใจคือนกม่วง
รีบทำ quest นะครับ เพื่อจะได้ชนะ
ผมสงสัยหนูอ่ะ
สงสัยเสือ
นกม่วงไม่เป็นอ่ะ
เสือ
ตาม
นก
ตัวเดียว
จระเข้ทำ quest ตามจระเข้มาทำ
ม่วง
quest ด้วยนะ ทำ quest ก่อน ผมไม่ดูนะผมว่าอาจจะเป็นเพนกวินก็ได้อันนี้ทำไงอ่ะ อ๋อหอทำไมน่าโกรธ โอเค เปิดไฟก่อนดีกว่า โอเคเปิดไฟแล้วอันนี้นี่ อาจจะชนะเลยก็ได้นะอันนี้มีเพื่อนตามแล้ว นี่หมุนท่ออ๋อโอเค เออ
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะคนที่หายไปก็จะมีหนู
ผมเห็น report เด้งครับ
หนูฟ้านกหนูกับนกฟ้าเนี่ยหายไป
ผม ผมไม่เห็นศพนะครับ
นกฟ้าไม่เกี่ยว
ผม
ฉันว่าหนูเพราะ
เอาง่าย
ผมไม่เห็นศพแต่ผมเห็น report เด้ง
ว่าสังเกตหลายรอบแล้วเพราะว่านี่มาอยู่ห้องสมุดเฉย
เออ
ผมเห็นเสือกับนกฟ้าอยู่คู่กันน่ะแค่นี้แหละผมเห็น
ๆมาหา แฮมเบอร์เกอร์
เสือกับนกฟ้าอยู่คู่กันน่ะ
ใช่ล่าสุดก็เห็นตรงนั้นก่อน
เสือกับนกฟ้าอยู่
ไม่ใช่ฉันมาหาแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ครับ
เจสุ
คุณจระเข้ครับคือ
อยู่คู่กันเลยสองคน
ฮะ
ศพอยู่ตรงห้องนอนตรงที่เราเดินผ่านมาเลยนะครับ
เจ
เหรอ
อืมใช่
ใช่ครับ
ผมอยู่
คือ
ฉันว่าหนู
ฝั่งซ้ายอะ
report มันเด้ง
เพราะว่าหนูก็อยู่ใกล้ๆฉัน
พี่
แต่ว่าเจมั่นใจว่าเป็นเดี๋ยวกันนะเจ
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับ
อ่ะ
มั่นใจว่าเป็นนกฟ้านะเพราะว่าหนูอ่ะเดินคู่กับเสือบ่อยมากแต่ว่าเสือไม่ฆ่าหนู เป็นนกฟ้า
ตอนแรกก็สงสัยเสือตอนแรกเห็นเสือไปเปิดสวิตช์ไฟแล้วก็มีนกฟ้าเดินเดินกลับมา
ผมบอกแล้วว่าเสือคนด
ก็เลยีอ่ะตอนนี้เสือตายแล้ว
ไม่ดี
ก็เลยเหลือนกฟ้าในที่น่าสงสัย
เออเจสงสัยนกฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันแหม
สงสัยนกฟ้า
อืมอืม ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกครับน่าจะมีแค่นกฟ้ากับ หนูนะครับที่น่าสงสัยตอนนี้เราก็ยังไม่ชัวร์ว่าหนูจะไปนี่หรือเปล่า วินกฟ้า <laughs> นกฟ้า ผมให้คุณพูดก่อนนะ
หนูปะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ นกฟ้า
นกฟ้าเหรอ
อุ๊ย
เออ
อะไรหรอ
อ่ะแล้ว
อุ๊ย
<laughs>
ให้พูดก่อนด้วย
อะไรเหรอคะ
ให้พูดก่อนด้วย
อืม
อ่ะให้แก้ตัวด้วยอ่ะให้แก้ตัวได้ละ
อืม มือลั่นค่ะมือลั่นค่ะ มือลั่นค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอสอบถามหน่อยทำไมหนูต้องโหวตเจด้วย
<laughs>
เป็นให้นะครับ อืม <laughs> โอเคคุณผู้ชม
ว่ามาครับ
ใครอยู่ใกล้กระต่ายเมื่อกี้
กระต่ายนั่งสารจัง
ไม่ใช่ผมครับแพนกวินไม่ได้อยู่ใกล้กระต่ายครับ
เมื่อกี้ใครอยู่กลางบ้างสองคนน่ะที่จำได้น่าจะมีจิ้งจอกมั้งคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มิเศษเริ่มลงมือแล้วเหรอ
ยังทำเฟซอยู่ข้างบนยังไม่ยังใส่เฟซยังไม่เสร็จเลย
กด
ใครจะมาใส่ร้ายมิเศษผมก็เชื่อไม่ลงนะ
เจ็บ
มิเศษอยู่กันนี่
ใส่ร้าย
อยู่
พิเศษเลยพิเศษว่าเอาอีกแล้วเหรอวะ
นี่อยู่ไหนครับจระเข้ตอนนี้จระเข้อยู่ไหน
อยู่ห้องกล้องครับ
อยู่กับใครครับ
ตัวเดียวเลย
ใกล้อะใกล้กระต่ายเลยเนี่ยพิกัดอ่ะ
โอเคเมื่อกี้ผมเดินผ่านเห็นกล้องมันเปิดอยู่ไงผมก็เลยสงสัยว่าใครดูกล้องอยู่
อ๋อผมนี่แหละ
ตอนแรกผม
ผมนี่แหละ
ดูกล้อง
ผมบอกเลยนะ
แล้วเดินไปดูกล้องเปล่าครับ
เนี่ยเขาตัดช้อยได้เก่งมากเลย
โอ้ใช่กระต่ายแม่งเดินวนแบบโอ้โหเกือบทุกที่เลยมั้ง
แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าสิงโตคนดี
อย่าเพิ่งเชื่อใจอย่าเพิ่งเชื่อใจ
ลิงเนี่ยเหรอ
Impostor มันไม่ใช่มีคนเดียว
ทำไมกูเห็นเป็นลิงคนเดียวเลยวะ
มันสิงโตชัด
อ๋อมันปิดแมสเหรอ <laughs> นึกว่าภูของ
ไหนเล่า
ตรงไหน
ครับฮัลโหลครับ
คุณเห็นสิ่งใด
ข้างบนของห้องน้ำครับและก็เห็นตัวคนด้วยครับที่ฆ่าแล้วเดินผ่านผมไปโดยแบบ ไร้ร่องรอย
ใครครับบอกมาหน่อยครับ
ฟันที่เยอะที่สุดครับผม
<laughs> กูว่าแล้ว
โอ้
กูว่าแล้ว
ตัวสีส้มๆ
อ้ายเสือตายใครอยู่กับเสือบ้างเมื่อกี้พูดสิ
เมื่อกี้ผมเน็ตหลุดครับแล้วก็เดินไปซ้ายสุดโดยไม่รู้ตัว
จระเข้เมื่อกี้คุณอยู่ห้องไหน
อยู่ห้องสแกนด้านบนครับใกล้กับที่ผู้อินค้างอยู่อ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นเสืออยู่ทางนั้นนะ
ผมไม่เห็นใครเลยครับผมมาเข้ามาอีกทีก็กระดิ่งแจ้งเตือนละ
ผมเดินผ่านผู้อิน เดินผ่านผู้อินไปเสร็จก็ขึ้นไปห้องสแกนด้านบนนะครับสแกน
เดี๋ยว
มือไดโนเสาร์อะ
เดี๋ยวนะครับเรายังไม่ได้โหวตใครออกเลยใช่ไหมครับ
ทางซ้ายที่คุณห้องที่คุณไปอ่ะฝั่งนั้นเลย
เดี๋ยวนะสิ
อยู่สองนะ
แต่นี้คือมีคนหลุดได้ป่ะทำไมหายไปสี่เลย
เขาตายค่ะเขาโดนฆ่าค่ะ
มาแล้วพี่
อ๋อตายเลยฮะ
แล้วก็เนี่ยสงสัยพี่เฟิร์สด้วยเนี่ยสงสัย
เฮ้ย ผม
จิ้งจกเขียวเนี่ย
จะบอกอะไรดีๆให้นะครับฟังนะครับอะไรดีๆนิดเดียว
<laughs> จิ้งจกเขียว
quest เหลืออีก2 quest รีบไปทำ
ตอนนี้
ผมเสร็จแล้วครับ
เหลือฉันคนหนึ่ง
ผมสงสัยจระเข้มากเลยเพราะเสือไปอยู่ฝั่งนั้นกับจระเข้อะ
เหลือนกคนหนึ่ง
สิงโต
อ้าว
อ้าว
หลุดครับ
สิงโตหลุด
ปอหลุดไป
อ้าว
ว่ะ
แล้วอะ
ผมว่าจระเข้ผมก็สงสัยจระเข้
อ้าว นี่ก็สงสัยจระเข้เออไม่ใช่จระเข้ดิจิ้งจกเขียว
แล้วภูอินอยู่ปะเนี่ยภูอิน
แต่ถึงสงสัยก็โหวตไม่ได้เพราะว่าถ้าโหวตพลาดก็คือแพ้เลย
ภูอินอยู่ปะเนี่ย
ผมว่า
อยู่ค่ะ
ทำไมเตือนตัวเดินค้างอยู่ครับภูอิน
เมื่อกี้เน็ตหลุดครับ
แล้วตอนนี้ยังอยู่ในไหมยังอยู่ในเกมไหมหรือว่าไปแล้ว
อยู่ในเกมครับ
อ๋อยังเล่นได้อยู่นะโอเคครับโอเคถามดูเห็นนิ่ง
ผม
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหม
เออ เดี๋ยวนะครับ
หนูตายครับแต่ไม่รู้ว่า
ผมว่ามันแปลกๆแล้ว
คุณมีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ไม่ใช่ หืม
อ่ะพูดมาสิคะ
เออ
ใครครับ
อ้าว
ใครครับ
ก็รู้ตัวนี่คุณมีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมเพิ่งมากดเนี่ยเพิ่งเดินกลับมาตรงกลาง
เฮ้ย ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับเพนกวินขอพูดอะไรหน่อย
คือ ไม่ใช่พี่นะผมจิ้งจอกครับ
เชิญค่ะ
เพนกวินจะบอก
จิ้งจอกครับ
ไม่ครับผมเพนกวินขอพูดอะไรนิดนึงใครเห็นซ้ายบนเลข task complete 48มั้งครับ
เห็นแล้วครับ
อ่ะฮะเห็น
อ่านี่เห็นอยู่ครับ
มันเต็มใช่ไหมครับลองกด
ใช่
skip ดูสิครับเผื่อเกมจบ
อ่ะ
ไม่ใช่ครับตอนเนี้ยผมมาเริ่มสงสัยแล้วนะครับ
ลองดู ไม่เพราะว่าเพิ่งเสร็จ
มีสองคน
quest เมื่อกี้ด้วยแต่ฉันน่าสงสัยจิ้งจกเขียว
ใครใคร อ่าโอเคอ่ะ
จิ้ง
ให้จิ้งจกเขียวพูดบ้างดิ
บอกมาเลยครับจิ้งจก
เบื่อ
เอาเลย
เขียว
ตอนแล้วนี่โดนสงสัยเหมือนกัน
เกมจบว่าแล้ว สวยงามฆาตกรแพ้ไปจิ้งจกเขียว
เฮ้อพี่เฟิร์สฆ่าใครไม่ฆ่าฆ่านักสืบแล้วฮะ
ความสวย
ว่า
อย่างนั้นก็จับฆาตกรไม่ได้นะ
จระเข้ เป็นคนไม่เชื่อผมกันดูนะ ลักษณะผมตายคุณยังไม่รู้เลย
ผมโดนหมกในห้องน้ำครับ
โอ้มันยากนะคือบีเวอร์ตายไปก่อนไงไม่งั้นพี่คงเก็บได้หมดอ่ะ จริง
ความสวยนะน้องนะ
อุตส่าห์ไว้ใจพี่โอ้โหเดินด้วยกัน
จริงโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Suspect เนาะก็หวังว่าน้องๆจะสนุกหรือว่าชอบกันนะครับ ก็มาเล่นกับ FC นะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ติดตามที่หน้า Facebook ผมนะครับหรือว่าในชุมชนในช่อง YouTube แล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้แอด Facebook ก็สามารถแอดกันมาได้นะครับที่ลิงก์ใต้ไลฟ์ทุกคลิปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สนุกกันพอสมควรเนาะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับสำหรับ FC ทุกคนที่สนใจนะครับ สำหรับใครที่มาชมช่องดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมเลยที่สำคัญเนี่ยกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆหรือว่าอะไรใหม่ๆจากช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม จุ๊บๆจ้า